เรียนอาจารย์ประจำวิชาและนักศึกษาปริญญาโททุกท่านดิฉันนางสาวสุภตาด้วงคำจันทร์นักศึกษาปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษา วิทยาลัยพิชยบัณฑิตวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ท่านผอนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกล่ามนะคะท่านผอประชุมไพทองเมืองนะคะซึ่งจะมาสัมภาษณ์นะคะในหัวข้อการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศนะคะเราก็จะให้ท่านผอได้แนะนำตัวแล้วก็บริบทของโรงเรียนนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ผมนายประชุมไพรทองเมืองนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกล่าม นะครับซึ่งโรงเรียนบ้านโคกล่ามเราก็เป็น โรงเรียนขนาดเล็กนะตอนนี้ปีการศึกษานี้มีนักเรียนทั้งหมดอยู่ หนึ่งร้อยสิบแปดคน นะครับ ซึ่งครูเราก็มีจำนวนอยู่แปดท่าน นะครับก็ โชคดีอีกอันหนึ่งก็คือ มีครบทุกวิชาเอก นะครับวิชาหลักเรามีครบเลย นะก็เลยทำให้ ถือว่าคุณภาพของการศึกษาของเราในปีการศึกษานี้น่าน่าจะเป็นทิศทางที่ที่ที่ดีนะครับดีกว่าปีการศึกษาก่อน ครับ
ค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าท่านผอนะคะมีหลักการแนวคิดนะคะในการบริหารสถานศึกษานะคะอย่างไรนะคะจนประสบผลสำเร็จและเป็นที่ยอมรับนะคะในปัจจุบันนี้
ครับ หลักการหรือทฤษฎีในการจัด บริหารสถานศึกษานี้มัน ไม่มีทฤษฎีที่ตายตัวผมว่านะ แต่ ที่สุดแล้วนี่ผู้บริหารทุกท่านเนี่ยก็คงจะ ยึดหลักการในเรื่องของระเบียบกฎหมายเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ซึ่งทฤษฎีในการบริหารสถานศึกษานี้มันก็ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละโรงเรียนด้วย ซึ่งแต่ละโรงเรียนบางทีมันไม่บริบทไม่เหมือนกัน นะครับมันก็ต้อง ยึดในเรื่องของปัจจัยต่างๆแต่สำหรับผมนี้โรงเรียนบ้านโคกล่ามเนี่ยเราก็ ยึดหลักในเรื่องของอันอันดับแรกเลยผมจะยึดในเรื่องของความสามัคคีขององค์กร โดยผมคิดว่าถ้า ถ้าองค์กรครูทุกคนนี่ มีความสมัครสมานช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บรรยากาศของการทำงานผมว่ามีความสุข นะฮะ การร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันก็จะเกิดขึ้น นะครับความเป็นพี่เป็นน้องกัน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะส่งผลต่อ ตัวเด็กนักเรียน นะครับ ซึ่งโรงเรียนของเรานี่ การจัดการบริหารงานทั้งสี่ฝ่ายนะครับงาน บุคลากร นะครับงานบริหารทั่วไปงานบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ อันนี้ก็เราก็ดำเนินการตามกติกา กฎหมายอยู่แล้ว นะครับ โดย เรื่องของบุคลากรเนี่ยผมให้บุคลากรทุกคนมีมีความรู้สึกเป็นเป็นเจ้าของ เจ้าของโรงเรียน เป็นเจ้าของพื้นที่เหมือนกับบ้านเขาผมผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าเขามองมองในส่วนนี้เนี่ยเขาเขาพร้อมที่จะ สร้างอะไรดีๆให้เกิดขึ้นแก่บ้านตัวเอง นะครับ ใน ในเรื่องของการบริหารงานวิชาการถ้าทุกคนนี่เห็น เห็นพ้องแล้วว่าบ้านของเขาเนี่ยเขาจะทำให้บ้านของเขาดียังไงเรื่องของการ บริหารวิชาการเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเขาก็ต้องทำเต็มที่ นะครับรวมทั้งในเรื่องของบริหารงบประมาณการเงินด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ การ เรื่องของการบริหารงานแบบนี้เนี่ยทั้งทั้ง ทุกทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่งานที่ที่เรากล่าวถึงเนี่ย ถ้าเขามียึดหลักเดียวกันแล้วเนี่ยมันก็จะ รวมรวมพลังแล้วก็มันก็จะส่งผลต่อในเรื่องของการทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ นะครับทำให้เกิด การการเป็นเลิศของของนักเรียนตามที่พวกเรามุ่งหวังตามมาตรฐานการศึกษาชาติอยู่แล้ว นะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น ปัจจัยที่ทำให้ให้เกิดความสำเร็จ นะซึ่งปีการศึกษาที่แล้วเนี่ยโรงเรียนเราก็เป็นที่ยอมรับของของเขตพื้นที่หลายๆเรื่องนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบในหลายๆเรื่องก็ก็ก็จากหลักแนวคิดนี้ การ เรื่องของการบริหารงานแบบนี้เนี่ยทั้งทั้ง ทุกทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่งานที่ที่เรากล่าวถึงเนี่ย ถ้าเขามียึดหลักเดียวกันแล้วเนี่ยมันก็จะ รวมรวมพลังแล้วก็มันก็จะส่งผลต่อในเรื่องของการทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ นะครับทำให้เกิด การการเป็นเลิศของของนักเรียนตามที่พวกเรามุ่งหวังตามมาตรฐานการศึกษาชาติอยู่แล้ว นะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น ปัจจัยที่ทำให้ให้เกิดความสำเร็จ นะซึ่งปีการศึกษาที่แล้วเนี่ยโรงเรียนเราก็เป็นที่ยอมรับของของเขตพื้นที่หลายๆเรื่องนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบในหลายๆเรื่องก็ก็ก็จากหลักแนวคิดนี้ การ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้ท่านผอนะคะฝากข้อคิดนะคะถึงนักศึกษาปริญญาโทนะคะ ที่จะไปเป็นผู้บริหารในอนาคตข้างหน้านะคะ ค่ะให้ท่านผอได้ฝากข้อคิดเล็กน้อยค่ะเชิญค่ะ
ก็ น้องๆนักศึกษาปริญญาโททุกทุกท่านครับก็คือว่าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่านนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากนะครับในในเรื่องของการเป็นผู้บริหาร ก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมถือว่าเป็น สิ่งหลักเลยที่เราจะต้องยึดถือปฏิบัติ นะครับเพราะรวมทั้งในเรื่องของความรับผิดชอบต่อหน้าที่ นะครับซึ่งเรามีถ้าถ้าเรามีส่วนนี้แล้ว เราก็ถือว่าเป็น แบบอย่างนะครับให้แก่ ครูอยู่ในโรงเรียนเราได้ได้เห็น นะครับรวมทั้งเป็นแบบอย่างให้ที่ดีให้แก่ ชุมชนด้วย ที่สำคัญก็เป็นแบบอย่างให้แก่ลูกๆนักเรียนนะครับเมื่อลูกๆเขาเห็น เราเป็นแบบอย่างแล้วก็ก็อยากทำตามนะครับมันก็ต้องส่งผลให้นักเรียนเป็นทั้งคนดีแล้วก็มีความรู้มีคุณธรรมด้วยเพื่อให้เขาได้พัฒนาบ้านเมืองให้ มีคุณภาพสืบต่อไปครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณท่านผอ.ประชุมภัยทองเมืองนะคะเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ให้ข้อคิดแนวคิดหลักการนะคะเพื่อใช้ในการบริหารในอนาคตข้างหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ